วันนี้ไปพูดคุยกับผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเชียงใหม่ คุณพัศลิน เศวตรัตน์ค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้อำนวยการคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะโอ้โห
สวัสดีท่านผู้ฟังด้วยค่ะ
เชียงใหม่เปิดฉากรูดม่าน มหกรรมสงกรานต์เย็นทั่วล่ามหาสงกรานต์ในประเทศไทย เริ่มก่อนใครเพื่อนเลยนะคะ หนึ่งเมษายน
ค่ะ
เมื่อวานมีการแถลงข่าวไปแล้วค่ะ แล้วของเชียงใหม่เนี่ยจะเป็นจังหวัดแรกเลย ตอนนี้ค่ะทางททท.มีรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมตรงนี้อยากเล่าให้เราฟังเชิญเลยค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ก็คือในส่วนของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เอ่อ เราก็ได้ร่วมกับทางจังหวัด เอ่อ เชียงใหม่นะคะ แล้วก็ เอ่อ เทศบาลนครเชียงใหม่ องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็หน่วยงานภาครัฐและเอกชนนะคะ พร้อมใจกันทั้งเมืองเลยอะค่ะ ก็กำหนดจัดกิจกรรมงานป่า ป่าเวณีปีใหม่เมืองเชียงใหม่นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของททท.แล้วอะค่ะ เราได้กำหนดจัดทำกิจกรรมน้ำทิพย์ปีใหม่เมืองเชียงใหม่นะคะ ก็
ค่ะ
เราก็ได้ไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะ หรือค้นสืบทอดประเพณีเก่าๆของของป่าเวณีปีใหม่เมืองในเรื่องของการตักน้ำทิพย์นะคะ ซึ่งเอ่อปีนี้ก็จะเอ่อก็เป็นปีที่สี่ที่ทางทท.เชียงใหม่เราได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมานะคะ โดยได้มีแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ เก้าแหล่งนะคะ ที่เราจะไปตักน้ำศักดิ์สิทธิ์เข้าออกเอ่อมานะคะ ก็จะมีเอ่อเราเริ่มตั้งแต่วันที่สี่ค่ะเริ่มตั้งแต่วันที่สี่เมษายนนะคะ เราก็จะไปตักน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่วัดพุทธเอ็นกับอ่างกาหลวงนะคะ
อืม
วัดพุทธเอ็นที่อำเภอแม่แจ่มค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ที่อ่างกาหลวงนี้ที่ดอยอินทนนท์เอ่อนะคะ ของอำเภอจอมทองนะคะ แล้วก็วันที่ห้านะคะ เราก็จะตักน้ำทิพย์ที่วัดพระราทิพย์ชัยประดิษฐ์ที่อำเภอแม่แตง
ค่ะ
แล้วก็วัดผาลาดที่อำเภอเมืองค่ะ แล้วก็วันที่เจ็ดนะคะ
อืม
วันที่เจ็ดเนี่ยเราจะไปตักน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่บ่อน้ำช้างศึกที่อำเภอเวียงแหง
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็วันที่แปดเนี่ยก็จะตักน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ขุนน้ำแม่ปิงนะคะ ที่อุทยานแห่งชาติผาแดงของอำเภอเชียงดาว
ค่ะ
แล้วก็วันอีกช่วงเย็นนะคะ ของวันที่แปดก็จะเป็น วัดเจดีย์เหลี่ยมโบราณสถานเวียงกุมกามที่อำเภอสารภีนะคะ
อืม
แล้วก็วันที่เก้าเนี่ยเราจะตักน้ำทิพย์ที่วัดบุพาราม กับวัดดับไผ่ที่อำเภอเมืองนะคะ ตัวนี้ก็จะร่วมกับทางเทศบาลนครเชียงใหม่นะคะ
ค่ะ
แล้วเราก็จะมีพิธีหุงน้ำทิพย์นะคะ วันที่สิบนะคะ ก็ที่วัดพระธาตุดอยสุเทพนะคะ หุงน้ำทิพย์ในช่วงเช้าแล้วก็ช่วงค่ำแล้วก็จะมี พิธีของ เรื่องของ เจริญพระพุทธมนต์นะคะ
อืม
เมื่อเราได้น้ำศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาแล้วนะคะ ได้น้ำทิพย์ขึ้นมาแล้วเนี่ย คือเราไปตักน้ำทิพย์จากบ่อต่างๆเก้าบ่อนะคะ แล้วเอามาหุงเป็นน้ำทิพย์นะคะ ทีนี้เราก็จะมา ทำมาร่วมขบวนกับทางเทศบาลนะคะ ในในในขบวนอัญเชิญน้ำทิพย์นะคะ ในวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ
ค่ะ
ซึ่งซึ่งงานงานงานนี้ที่ทททจัดเนี่ยค่ะเราก็จะมีในเรื่องของการจัดเอ่อเขาเรียกว่า Event Marketing เข้าไปด้วยนะคะคือในวันที่หกถึงวันที่แปดเนี่ยค่ะเราก็จะจัดกิจกรรม Amazing เชียงใหม่ Light Up นะคะที่เอ่อเวียงกุมกามนะคะแล้วก็ที่วัดพระธาตุเจดีย์เหลี่ยมนะคะตัวนี้ก็เป็นการเอ่อเขาเรียกว่าต่อยอดนะคะต่อยอดในเรื่องของการเอ่อจัดกิจกรรมงานเอ่อในช่วงงานเทศกาลปีใหม่เมืองนะคะออกไปในพื้นที่บริเวณรอบนอกด้วยนะคะก็ที่เวียงกุมกามเราก็จะมีการ
อืม ค่ะ
light up โบราณสถานแล้วก็จะมีในเรื่องของเอ่อกิจกรรมกาดมั่วการแสดงนะคะแล้วก็เอ่อขายแพ็กเกจทัวร์นะคะให้กับนักท่องเที่ยวผู้ที่สนใจหรือเอ่อคนที่เดินทางมาเที่ยวในจังหวัดเชียงใหม่แล้วอยากจะไปร่วมอยากไปดูพิธีกรรมของการตักน้ำทิพย์เอ่อกับกับทางทางพวกเรานะคะก็สามารถเอ่อเอ่อซื้อแพ็กเกจทัวร์นะคะไปร่วมจอยเอ่อในการร่วมพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ได้ด้วยนะคะก็จะเริ่มเอ่อเราก็จะขายเป็นกิจกรรมตั้งแต่ one day trip แล้วก็เอ่อเอ่อ half day ครึ่งวันนะคะแพ็กเกจเนี่ยน่าสนใจมากก็อยู่ที่ประมาณเอ่อถ้าเป็นหนึ่งวันเอ่อเอ่อ one day trip นะคะก็จะอยู่ที่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะรวมอาหารกลางวันนะคะแล้วก็ถ้าเป็นครึ่งวันในวันที่หกที่เจ็ดที่แปดนะคะที่เวียงกุมกามนะคะก็แพ็กเกจก็จะอยู่ที่เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะตัวนี้ก็จะเป็นกิจกรรมในเรื่องของการกระตุ้นส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยแล้วก็ได้มาสัมผัสวิถีในเรื่องของของประเพณีปีใหม่เมืองของเราด้วยนะคะในส่วนของกิจกรรมงานประเพณีอื่นๆนะคะที่หน่วยหน่วยงานต่างๆจัดนะคะก็ไม่ว่าจะเป็นในบริเวณวัดนะคะในตัวของอำเภอเมืองเชียงใหม่เองนะคะก็จะมีกิจกรรมค่อนข้างหลากหลายเลยนะคะได้ได้ให้กับนักท่องเที่ยวได้มาได้มาร่วมนะคะในส่วนของเอ่อของเทศบาลเมืองเชียงใหม่เองนะคะก็ก็เมื่อกี้เพิ่งประชุมมานะคะก็ได้ฟังในตัวกิจกรรมเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจนะคะก็เป็นเป็นกิจกรรมทั้งในเรื่องของประเพณีวัฒนธรรมแล้วก็ในช่วงตอนกลางคืนก็จะมีในเรื่องของกิจกรรมเล่นน้ำที่ประตูท่าแพนะคะของวันที่สิบสามถึงวันที่สิบห้านะคะตั้งแต่เอ่อห้าโมงเย็นจนถึงสี่ทุ่มเลยนะคะก็เป็นอุโมงค์น้ำให้ทุกคนได้มาเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานนะคะก็ถือว่าเปิดเขาเรียกว่าเปิดงานป๋าเวณีปีใหม่เมืองเชียงใหม่เนี่ยอย่างเต็มรูปแบบนะคะ
อืม
ก็อยากจะเชิญชวนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อนักท่องเที่ยวหรือคนที่สนใจเดินทางเข้ามาเที่ยวในจังหวัดเชียงใหม่ในช่วงงานสงกรานต์ก็อยากจะเอ่อ ให้เข้ามาเอ่อวางแผนเดินทางมาท่องเที่ยวได้แต่เนิ่นๆเลยนะคะเพราะช่วงนี้กิจกรรมทุกพื้นที่แน่นมากๆเลยอะค่ะ
อืม แน่นมาก ของเชียงใหม่เองก็เริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็ยาวเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่า
ก็จนจนถึงวันที่ยี่สิบค่ะยี่สิบเมษายนค่ะ
ยี่สิบ ยี่ หนึ่งถึงยี่สิบเหรอคะ
ก็จะ ค่ะแต่ว่าในเรื่องของกิจกรรมเล่นน้ำอะค่ะเล่นน้ำก็จะอยู่ที่เอ่อวันที่สิบสามถึงสิบห้าเมษายนค่ะ
อ๋อ เล่นน้ำ สิบสามถึงสิบห้า
ค่ะ
แต่ว่านอกนั้นก็จะเป็นงานกิจกรรม
ค่ะ
เอ่อ ต่างๆ นานาที่
ใช่ค่ะ
ที่เล่าให้ฟังไป ทีเนี้ยถ้าถ้า
ค่ะที่เกี่ยวที่เกี่ยวข้องในเรื่องของงานเอ่อประเพณีสงกรานต์ใช่ค่ะ
สสงกรานต์ อาค่ะ ทีนี้ในส่วนของที่พักล่ะคะ เราจะมีการจัดสำรองที่พักอะไรยังไงให้เพียงพอกับจำนวนนักท่องเที่ยวที่มาคะ
เอ่อที่พักของเชียงใหม่เราค่อนข้างเยอะค่ะเพียงพอเรามีประมาณสามหมื่นกว่าห้องค่ะ
อืมงั้นงั้นคิดว่าน่าจะพอใช่ไหมคะ
พร้อมพร้อมพร้อมรอพร้อมรองรับใช่ค่ะค่ะ
ค่ะค่ะ คาดการณ์จำนวนนักท่องเที่ยวเท่าไหร่เป็นยังไงบ้าง
เออในในส่วนของททที่เราคาดการไว้ก็คือของเออในช่วงวันหยุดนะคะวันวันหยุดที่สิบสองถึงสิบหกเมษายนนะคะอันนี้เราคาดการเอ่อก่อนก่อนวันหยุดยาวสงกรานต์นะคะก็เอ่อจากการสอบถามนะคะในเรื่องของการ booking ที่เข้ามาอะไรต่างๆพวกนี้ค่ะก็อัตราการเข้าพักเอ่อก่อนก่อนที่เราคาดการณ์ก่อนสถานการณ์สงกรานต์เนี่ยจะอยู่ที่เอ่อร้อยละ เจ็ดสิบสี่จุดสองเจ็ด นะคะก็เอ่อก็อยู่จำนวนผู้เยี่ยมเยือนที่เข้ามาก็อยู่ประมาณเอ่อประมาณแสน หนึ่งแสนเอ่อสี่หมื่นกว่าคนนะคะก็เป็นชาวไทยประมาณแสนแสนหนึ่งหมื่นนะคะแล้วชาวต่างประเทศประมาณอยู่ที่สามหมื่นอันนี้ค่ะเป็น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 การประมาณการคร่าวๆค่ะ
อืม ค่ะ การดูแลความปลอดภัยล่ะคะ เราจะต้องมีการจัดกำลังอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
เอ่อในเรื่องของการดูแลการรักษาความปลอดภัยอะค่ะทั้งทั้งจังหวัดเอ่อเชียงใหม่นะคะแล้วก็หน่วยงานที่ดูแลรักษาความปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นทางตำรวจจราจรอะไรต่างๆตัวนี้ก็อยู่ในช่วงของการเตรียมการพร้อมที่จะรองรับความปลอดภัยได้เต็มที่เลยอะค่ะเพราะทุกท่านก็มีมีแผนมีอะไรรองรับเอ่ออยู่ในช่วงของการประชุมเตรียมการเพื่อวางแผนรองรับค่ะ
อืม ทีเนี้ยตอน ตอนเนี้ย ณ วันที่เราคุยกันอยู่เนี่ย มันยังอาจจะมีปัญหาเรื่องของไฟป่าหมอกควัน
ค่ะ
พี เอ็ม สองจุดห้า ในภาคเหนือ ทีนี้มีการคาดการณ์ยังไงไหมคะ
ค่ะ
กว่าจะถึงเมษายนเนี่ย สถานการณ์นี้มันจะดีขึ้นไหมคะ
คือเอ่ออาจจะเป็นช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะก็ก็อาจจะมีในเรื่องของค่าฝุ่นที่ค่อนข้างสูงเนาะค่อนข้างสูงตั้งแต่วันที่เจ็ด
ค่ะ
แปด เก้า สิบที่ผ่านมานะคะแต่ว่าณณวันนี้นะคะฟ้าใสนะคะเชียงใหม่เราเอ่อค่าฝุ่นลดลดน้อยลงมากเลยนะคะวันนี้ยังเห็นฟ้าใสมีอะไรก็ก็มันอาจจะมีบางวันที่ค่าฝุ่นมันอาจจะเยอะค่ะคือมันอาจจะไม่ได้เป็นทุกวันนะเราก็คาดการณ์ว่าสถานการณ์เอ่อของของค่าฝุ่นเนี่ยค่ะมันก็
อืม
จะดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆนะคะเพราะว่า ดูที่ทาง ทาง ด้านหน่วยงานด้านเขาเรียกว่าอะไรนะด้านสิ่งแวดล้อมใช่ไหมคะที่ที่ได้นำนำนำเสนอเปรียบเทียบตารางของปีปีหกหกกับหกเจ็ดนะคะในเรื่องของค่าฝุ่นเนี่ย ถือว่าปีนี้ดีขึ้นดีขึ้นกว่าปีที่แล้วมากๆเลยอะค่ะเพียงแต่ว่ามันอาจจะมีบางวันที่อากาศมันไม่โฟลว์อะไรต่างๆพวกนี้มันก็อาจจะเพิ่มเยอะขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ไม่ใช่ทุกวันค่ะ
อืมค่ะสำหรับสถานการณ์การท่องเที่ยวของเชียงใหม่ในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ช่วงนี้อะค่ะช่วงนี้ก็เอ่อเอ่อ เท่าที่สอบถามกับทางผู้ประกอบการในเรื่องของการ booking เข้ามาอะไรต่างๆพวกนี้อะค่ะก็ก็เป็นไปตามตามเขาเรียกว่าตามวงจรของของกราฟของของการสถานการณ์การท่องเที่ยวอะค่ะของของจังหวัดเชียงใหม่อะค่ะก็คือถ้าเทียบเปรียบเทียบกับเดือนกุมภาพันธ์มกราที่ผ่านมาเชียงใหม่ก็อาจจะ drop ลงบ้างอะไรเงี้ยค่ะด้วยด้วยด้วยเป็นความเป็น seasonal ก็ยังยังมีอยู่อะไรต่างๆพวกนี้อะค่ะค่ะ
อืมค่ะค่ะอ่ะอยากจะเชิญชวนอะไรส่งท้ายเรียนเชิญได้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะก็อยากจะเชิญชวนนะคะ นักท่องเที่ยวนะคะหรือผู้ที่สนใจนะคะคือวางแผนที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวในจังหวัดเชียงใหม่นะคะในช่วงงานเทศกาลสงกรานต์นะคะก็อย่าลืมว่าเชียงใหม่เป็นที่หนึ่งในใจนะคะ เตรียมตัว booking นะคะหรือว่าเตรียมแผนที่จะเดินทางมาไม่ว่าจะเป็นโรงแรมหรือจองตั๋วเครื่องบินหรือขับรถมาเองนะคะเชียงใหม่คือจุดหมายปลายทางของทุกคนนะคะก็ขอเรียนเชิญค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
ยินดีค่ะขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีค่ะคุณพัสรินทร์
ค่ะ
เศวตรัตน์นะคะผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเชียงใหม่นะคะ